ตื่นเต้นไหมครับ เฮ้เป็นไงครับพวกพี่ตื่นเต้นไหมครับ
เป็น
พวกพี่ตื่นเต้นใช่ไหมครับ
เราเรารู้สึกไงบ้างในสุดความลับ
ผมผมก็รู้สึกตื่นเต้นครับ จริงๆก็ก็ได้รู้เอ่อ cast ต่างๆ ก็ก็วันนี้เหมือนกันนะครับผมก็ดีใจมากๆที่แบบ ที่แบบเป็นพวกพี่ๆเขาน้องๆเขาอะไรเงี้ยครับก็เราถือว่าเป็นน้องใหม่ของวงการละครเวทีการได้ไปร่วมงานกับเอ่อรุ่นพี่นะครับผมไม่ใช่เรื่องของอายุนะฮะหมายถึงว่าประสบการณ์นะครับผมในการทำละครเวทีเนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีของผมที่จะได้เรียนรู้กับพวกเขาด้วยนะครับผมแล้วก็แต่ละ cast ก็แบบว่า ตื่นหน้าตื่นเต้นปังๆทั้งนั้นเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่กบทรงสิทธิ์ใช่ไหมฮะพี่เก่งหนูนานะครับพี่แก้มด้วย ผมเองได้เข้าไปอยู่ในโปรเจกต์นี้ก็รู้สึกดีใจมากๆครับตื่นเต้นมากครับตื่นเต้นมากรอที่จะซ้อมไม่ไม่ไหว
หลายคนดูภาพเบื้องหลังแล้วบอกว่าเคมีดีอยู่
จริงๆก็ก็ดีนะครับ จริงๆก็ เอ่อเพิ่งได้เจอครั้งแรกเลยครับพี่แก้มวันที่ไปถ่าย teaser นะครับผมก็ก็ได้คุยกันผมก็บอกเออฝากตัวด้วยนะอะไรเงี้ยผมแบบใหม่มากเลยอะไรเงี้ยเขาบอกว่าไม่ไม่ไม่เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นเองอะไรเงี้ยเขาก็บอกอะไรเงี้ยจริงๆก็ก็ดีครับเพราะว่าเราต้องทำงานด้วยกันอีกอีกหลายเดือน
เราต้องไปฝึก skill เพิ่มด้านไหนบ้างอะณเดชน์
ร้องเพลงนะครับ ร้องเพลงเรื่องของการ project เสียงนะครับ ก็เป็น detail ในในศาสตร์ของละครเวทีอะไรเงี้ยครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแบบว่า พัฒนาอัปเกรดอยู่
เออจริงๆคิวซ้อมของเรามันเป็นยังไงบ้าง
เอ่อตอนนี้ก็ประมาณ สี่ วันต่ออาทิตย์นะครับผม
อย่างอย่างเรื่อง acting นี่มันต้องยิ่งใหญ่ระดับรัชดาเลยเลยไหมครับ
คือ ที่บอยก็ให้คำแนะนำมานะครับว่าจริง ๆ แล้วการเล่นละครเวทีไม่ใช่การเล่นใหญ่นะครับแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าอะไรที่ drive ความรู้สึกของเรา เอ่อจนจนบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันมันใหญ่หรืออะไรเงี้ยครับแต่ว่าเอ่อไอตัวเรียกว่าเอ่อ ตัวตัวสาเหตุหรือว่า จุดเริ่มต้นของความรู้สึกเนี่ยอันนี้มันเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมถ้าจุดเริ่มต้นมันดีมันถูก เอ่อถูกต้องอะไรเงี้ยครับเอ่อสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่ได้ตั้งตัวเลยก็ช่างอาจจะออกมาด้วยความรู้สึกออกมาด้วย instinct ออกมาด้วยอะไรก็ตามเอ่อในอาวุธที่เรามีอยู่ instrument ที่เรามีในร่างกายของเรา เอ่อซึ่งผมจะต้องได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้เร็วๆนี้แหละ
พอพอพอได้คุยกับพี่บอยแล้วเป็นยังไงบ้างคะแดนนี่มันแบบดีมันแบ่บอุ่นใจขึ้น
เอ อ
ปล่อยเราความ
ไหมมัน
ตอนตอนนี้เท่าที่ได้คุยกับพี่บอยเนี่ยเอ่อน่าจะเป็นเรื่องของเรื่องของการร้องเพลง
กังวล
ค่ะ
ซะมากกว่า เพราะว่าเอ่อ ผมก็ไม่ได้เรียนร้องเพลงมาตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยนะครับแต่การที่เราร้องในอีเวนต์ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเหมือนเราร้องคาราโอเกะอยู่บ้านอะไรเงี้ยเข้าใจไหมแต่พอไปร้องละครเอ่อละครเวทีเนี่ยมันพอมันมีความเป็น musical เนี่ยมันจะต้องมีเทคนิคมีอะไรหลาย ๆ อย่างที่เราต้องเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์และทำให้ได้ด้วย ก็ก็อยู่ในขั้นตอนของการการการซ้อมการฝึกอยู่
เห็นว่าเรามี passion ในการอยากทำงานนี้มาก
จริงๆผมผมเองเป็นคนที่แบบคอยนั่งคอยนั่งดูละครเวทีหลาย ๆ เรื่องนะครับผมที่รัชดาลัยแบบที่ผ่านมาตลอดเวลานะครับ ก็เอ่อชื่นชอบแล้วก็ชอบมาก ๆ ที่จะไปดูเลยทุกครั้ง แล้วก็ ก็มีความคิดเหมือนกันว่าสักวันหนึ่งเราอาจจะได้แบบอยากอยากที่จะไปอยู่บนนั้นจังเลยอะไรเงี้ยน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็ เมื่อโอกาสมันมาถึงผมก็แบบ รู้สึกแบบต้องเอาให้ได้ต้องต้องต้องเล่นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับต้องต้องทำให้ได้
หลายคนบอกว่าบทชาลีฟที่เป็นบทที่สำหรับเราเลย
อืม ก็ขอบคุณนะครับที่ที่ที่มองว่าเป็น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 เอ่อเป็นตัวผมอะไรเงี้ยซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าด้วยด้วยคิ้วด้วยหน้าตาหรือเปล่าว่ามีความเป็นแบบ
มีเติมหนวดเติม
แขกๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นคนมีหนวดเคราๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยครับครับแต่เดี๋ยวต้องรอดูครับว่าชาลิฟในเอ่อฟ้าจรดทราย Musical สองพันยี่สิบสี่ จะเป็นยังไงเร็วๆนี้ครับมิถุนายนนี้ครับได้ชมกันแน่นอน
ใช่วาเลนไทน์ไหม
วาเลนไทน์
วาเลนไทน์ปีนี้จะเล่นเล่นใหญ่ไหมฮะ
วาเลนไทน์ปีนี้เนี่ยก็ได้ข่าวว่าทำงานกันทั้งคู่ครับผมนะครับก็ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องดูว่าจะไปไหนจะทำอะไรยังไงก็เดี๋ยวดูอีกทีครับ
แต่คู่เราชอบมาตอนดึกๆนะ
ใช่ใช่ เลือกรูปอยู่ไงครับ
อ่า
เลือกรูปอยู่อะไรอย่างนี้เออ
จริงๆณเดชน์กดดันมาด้วยความที่มันคบกันมานานแล้วมันมีวาเลนไทน์ทุกปีมันมันต้อง create ยังไงให้รู้สึกว่า
ไม่ครับมันผมว่ามันก็แบบมันมันเป็นช่วงอะครับแบบบางช่วงก็แบบ เออเรามีเวลาเตรียมตัวเรามีเวลาเตรียมของขวัญเรามีเวลาที่จะคิดอะไรอย่างเงี้ยครับเออแบบอยากที่จะทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยในให้เขาในวันวาเลนไทน์มันก็อาจจะเป็นช่วงที่แบบคลื่นมันสูงอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงไหนที่แบบว่าเราเออเรียบๆง่ายๆอะไรก็อาจจะเป็นช่วงที่เรายุ่งๆทำงานอะไรเงี้ยแต่เราก็จะคุยกันบอกกันเสมออะไรเงี้ยครับ
แล้วอย่างปีนี้มีเวลาเตรียมตัวไหมคะณเดชน์
ปีนี้เนี่ยคือด้วยความที่ว่ามีคิว การทำงานมันค่อนข้างที่จะรัดตัวอะไรเงี้ยเราก็แบบอาจจะฉลองที่หลังหรืออะไรเงี้ยก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีแต่ยังไงก็ก็ต้องเจอกันทุกๆวันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
แต่เขาบอกวันไทน์ปีนี้ถ้าต้องคุกเข่าเราพร้อมไหม
ฮะ
อ่าถ้าต้องคุกเข่าเรามองไป
คุกเข่าคุกเข่าเลยทีนี้
แต่ว่าขอจะแบบขอแบบว่าแบบเอาซึ้งๆใต้แสงเทียนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ คุกเข่าคุกเข่าก็ขอขอไปแล้วใช่ไหม
อืม
เออทีนี้ก็เดี๋ยวต้องดูอีกทีแล้วกันครับว่าจะทำอะไรยังไง
พี่ถามอีกเรื่องหนึ่งธี่หยดจะมีภาคสอง
อ๋อ
เออเป็นไงบ้าง
ใช่ครับ ก็เนี่ยแหละครับทำงานช่วงนี้ก็เอ่อแบ่งเวลาค่อนข้างเยอะเพราะว่ามีภาพยนตร์เรื่องธี่หยดภาคสองกำลังจะถ่ายทำในช่วงเดือนมีนาคมนี้ด้วยอะไรเงี้ยครับก็แต่ว่าก็ ช่วงนี้ละครใกล้จะปิดแล้วนะครับใจขังเจ้าก็เลยมีเวลาที่จะจัดวางให้แบบเออไปเล่นหนังอะไรเงี้ยในในช่วงนี้ต้องถ่ายอะไรเงี้ยด้วยก็ทุกอย่างก็จริงๆคุยกันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับตั้งแต่ตั้งแต่ภาพยนตร์ธี่หยดภาคแรกประสบความสำเร็จเนาะนะฮะทางตัวพี่แป๊บเองโปรดิวเซอร์กับผู้กำกับเองเนี่ยก็เอ่อมีความฝันว่าอยากจะทำภาคสองต่อเพราะว่าคนดูบางคนอยากจะแบบหมั่นไส้ตัวผีตัวนี้มากเลยผีชื่อดำอะไรเงี้ยอยากที่จะแบบรู้ว่าเมื่อไหร่มันจะ <laughs> ได้ล้างแค้นหรือว่ามันมันเป็นใครมาจากไหนอะไรเงี้ยครับก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวภาคสองก็คงจะมีแต่ว่าเรื่อง detail เรื่องอะไรเงี้ยผมยังไม่ทราบรายละเอียดมากนักนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีการเข้าไปประชุมนะครับผมกันอีกทีเร็วๆนี้
อ๋อเราก็มีส่วนในการพัฒนาบทบาทตัวละครด้วยแสดงว่า
จริงๆก็มีครับมีส่วนในการที่จะเอ่อเข้าไปพัฒนาตัวละครอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับผมจริงๆก็ตั้งแต่ภาคแรกด้วยอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่ผู้ใหญ่ก็แบบว่าเออแบบถามว่าแบบคิดว่ายังไงอยากให้มันออกมาเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็มีมุมมองของเราก็แชร์กันไปแล้วเขาเกิดดันชอบขึ้นมาอะไรเงี้ยครับก็เลยก็เลยเป็นสาเหตุด้วย
จริงๆมันยังกดดันอยู่ไหมสำหรับการที่ต้องขึ้นคำว่าภาคสอง
สองเออ
ไม่ละครับพี่ภาคแรกเนี่ยก็ไม่กดดันนะครับก็รู้สึกว่าได้ทำงานของตัวเองแบบจบไปแล้วสนุกแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ภาคสองก็ อยากรอตื่นเต้นที่จะรู้ว่าแบบเอ้ยเขาจะทำออกมาแนวไหนอะไรเงี้ยครับผม
แต่หลายคนบอกว่ามัน
แสดงว่าในหัวของณเดชน์ก็คือพรั่งพรูเหมือนกันว่ามันจะต้องแบบว่าถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะแบบ
จริงๆก็มีมีคิดมีคิดมีแบบเห็นภาพอะไรไว้แต่ก็ก็ไม่ได้ตีกรอบอะไรตัวเองครับผมก็เดี๋ยวเดี๋ยวรอวันที่ไปคุยกันไปประชุมก็เดี๋ยวเดี๋ยวคงจะได้ได้รับฟังทางผู้ใหญ่ว่าเขามีมุมมองอะไรยังไงจะทำออกมาในทิศทางแบบไหนอะไรเงี้ย
มันเป็นโจทย์ยากขึ้นไหมในการที่จะทำภาคสองให้ประสบความสำเร็จเลยครับ
อืมผมว่า เอ่ออาจจะจะจะวัดจากการที่ว่าบอกว่าประสบความสำเร็จอาจจะไม่ได้แต่ว่าถ้าแบบว่าเอาให้แบบถูกใจคนดูอันเนี้ยผมว่ามีความใกล้เคียงว่าภาคสองน่าจะน่าจะเป็นไปในทิศทางนั้นอะไรเงี้ยครับ
คนอยากเห็นเฮียยักษ์โกรธเหมือนเดิมไง
เอ
เอ่อ
อ ผมว่าอาจจะมีได้เห็นนะครับผมอ่ามีได้เห็นเพราะว่า
เออ
เพราะว่าคนคงหมั่นไส้ผีตัวนี้มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็คงอยากจะรู้จุดจบหรือว่าอยากจะรู้จุดเริ่มต้นของมันอะไรเงี้ยครับนะเพราะอันนี้ได้ได้ยินจากเสียงคนที่แบบไปดูหนังอะไรเงี้ยเขาจะมาถามว่าเอ้ยมันเป็นใครมาจากไหนหรือว่าทำไมมันไม่ตายตายไปสักทีอะไรเงี้ย
ใช่ เพราะยังมีปมหลายที่ซ่อนอยู่
ใช่ใช่
เออเชื่อว่าณเดชน์ทำการบ้านมาจริง
เออ
<laughs> เชื่อ
อ่า
เพราะว่านางรู้
ว่าทำการบ้านมาจริงรู้
ครับ
ว่าคนอยากดูอะไร
background
ภาคสองก็ก็สนุกแล้วก็คิดว่าน่าจะ หลอนกว่าเดิมแน่ๆครับผม
จริงๆเราแบ่งเวลาไงเพราะว่ามันต้องทำพร้อมกับโปรเจกต์ละครเวทีเลยใช่ไหม
อืม เอ่อจริงๆก็ละครเวทีเนี่ยเอ่อวันวันหนึ่งเนี่ยเราจะซ้อมอยู่ที่ประมาณสามชั่วโมงถึงหกชั่วโมงนะครับผมก็แล้วแต่บางทีก็จะซ้อมเรื่องของการร้องเพลงบางทีไปซ้อมเรื่องของบทบางทีซ้อมเอ่อ
ตก
stage blocking อะไรเงี้ยครับก็ เอ่อมันมันจะไม่ไม่มันจะไม่ได้แบบซ้ำๆหรือเหมือนกันทุกวันบางวันก็เบาบางวันก็หนักอะไรเงี้ยครับก็วันไหนที่ว่างไม่มีไม่มีงานอะไรเลยก็จะเอาคิวไปให้กับเอ่อหนังภาพยนตร์เรื่องธี่หยดภาคสอง
แต่เรียกว่าภาพยนตร์มันอาจจะใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่เนาะมีเวลาจัดสรรได้
ใช่ครับจริงๆยี่สิบยี่ประมาณยี่สิบคิวก็น่าจะเสร็จแล้วครับแล้วก็ช่วงแรกๆก็จะเดี๋ยวจะเก็บผมก่อน นะครับผม
เรียกว่าปีนี้ได้เห็นงานของณเดชน์หลายอย่างมากละครละครเวทีภาพยนตร์
ใช่ฮะ ใช่ครับใช่ก็ปีนี้ก็ค่อนข้างที่จะยุ่งมากๆเลยในช่วง ในช่วงปีนี้ยาวไปเกือบเกือบจะสิ้นปี
อืมแต่ก็คือแบบทำไงอะทำงานรวบยอดก่อนเหรอก่อนแบบจะแบบจะต้องอะไรอย่างนี้เหรอ
จะพื้นที่ยังไง
ก็แบบว่าปั่นปั่นเก็บตังค์
ปั๊มปั๊มมันนี่
แม่จะดีใจ
<laughs> เก็บตังค์ก่อนครับตอนนี้เออ
เออ โอเคค่ะ
อ่าโอเคนะเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ